เจ้ามอสเป็นหนูทดลองยาครับ ตักแรกยามทางไปก่อน หลังจากเราเอาดินแห้งมาทำทางแล้วครับ มาดูสี่ตักจะเป็นยังไง มาเอกมาเอก มาเอก ตักเดียวขึ้นได้วิ่งตักเดียวดีกว่ามั้ง สี่ตักรอดไหมครับ แต่เราคงไม่รอดครับผม ยางก้าวเฮาใหญ่น่าจะไปได้อยู่นะ มา ส่งหน่อยส่งหน่อย ยุบเลยออกตัว อ้าวท้ายไม่งับจน เหี่ยมืดชีดิน มัดมัดมัด มัดท้ายบังงับ เหี่ยมืด ดำทิ้งเลยดำทิ้งเลย รถไถยังไม่ไปหรอกถอยดำถอยดำตรงนี้เลยนี่ อ่ะเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ อ่ะ เสียโต้งครับผมคันต่อไป เจ โอ แปด เจ โอ แปด พลัง เจ โอ แปด จะเป็นยังไงครับ ออกตัวมียุบอะ ตะกุยกัน มีเท่าไหร่ก็หมดครับผมน้ำมัน <laughs> ตรงนู้นติดไม่เป็นไรครับมันอยู่ใกล้ไมโคร ขอให้พ้นช่วง นี้มาก็ส่ง มาก็โอเคแล้วครับ เละตุ้มเป๊ะ อ่ะ โว้ ยุบหมดเลย ไปมื่นดินมากมอด <laughs> โว้ โว้ ไอ้มอสทำทำดินเปียกลื่นไว้ ว้าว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  โอ้ย ได้จูงรถแมคโครขึ้นอีกแล้วครับ มาแล้วสโลเหลือง ไป เอาเกาดินเปียกออกหน่อย รอชมกันต่อไปครับใครจะลงไป ใครจะไปเป็นเหยื่อ ใน เที่ยวต่อไปครับผม มา มาหาโจครับคิวต่อไป จะเป็นยังไง พลังเจโอเหมือนกันครับผม สามตากเข้าไปแล้ว สีตัก ส่งหน่อยส่งหน่อย โอ้ ไม่ยอมให้ส่งเลย ได้ครับวันนี้รอบมันช้านะ ก็ไม่ลื่น โอ้ยุบตรงนี้ ขุดดินแห้งหมดเลย จูงรถแมคโครขึ้นบ่ออีกแล้ว ปึ๊บ ไปไปไป อ่ะคิวต่อไปจะเป็นใครครับ เดี๋ยวรอชมครับผม มาครับเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วย เจ โอ แปด สี่เหมือนกันครับผมนาหวัง โอ้ โหลื่นลื่นลื่นต้น ยับยับยับ มาบเข้าให้โอ้ ไม่อยู่เว้ย น่าน่า นี่ ถอยลงใหม่ๆถอยลงใหม่ๆขึ้นโชว์ใหม่หน่อย ยางพันครับผม เอาแม่ <laughs> จบแล้วครับ ลุงเด่นยังไม่เอาพี่แมวก็ยังไม่เอาผมก็ยังไม่เอาครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาด้วยเพียงเท่านี้ครับ ใครเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับใน YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง เดี๋ยวลำลาไว้เพียงเท่านี้ครับครบรอบแล้วพี่โต้งมาแล้วไป